โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นาชาลิติชิมพาลีจะมหาเทโร สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามาโภคมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม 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 นาชาลีติชิมพาลีจะมหาเทโร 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 สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามา พลาพลังมามาโภคมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม นาชาลิติชิมพาลีจะมหาเทโร สุวรรณมามาโภชนมามาวัตถุวัฏฐามามา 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 พลาพลังมามาโภคมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม